โอเคไปค่ะ
อ่ะพี่บอยเป็นไงบ้างกับการกลับมาร่วมงานกับช่องสาม
ดีใจครับความจริงแล้วสำหรับผมแล้วที่นี่ก็คือเป็นครอบครัวผมแหละนะครับ ก็ขอบคุณมากๆทางขอบคุณทางช่องสามมากครับที่แบบยังยังให้ผมกลับมาร่วมกิจกรรมแบบว่า ซึ่งมันก็เป็นกิจกรรมที่ผมแบบรู้สึกว่ารักแล้วก็ผูกพันแล้วก็ชอบด้วยครับ งานบอลช่องเนี่ยเหมือนเราก็อยู่อยู่กับ
ยังรัก เออ
งานบอลช่องมาแบบ
เออ
เป็นสิบสิบปีอะครับ
ยังรักษาคอนเซ็ปต์เดิม อยู่เป็นคนสุดท้าย
ความจริงแล้วก็คือเมื่อกี้เอ่อใครอยากสัมภาษณ์ก็ให้น้องๆเขาก่อนอะไรอย่างเงี้ยความจริงแล้วเราก็พูดตรงๆเราก็อยากให้เกียรติน้องๆทุกคนครับ
เออแต่ทุกปีคุณคุณบอยจะอยู่คนสุดท้ายเลยนะของงานเนี่ยจับคนสุดท้ายเลยนะ
เพราะผมก็ไม่ได้อยากหรอกครับผม <laughs> แต่มันเป็นอย่างนั้นก็ก็ได้ผมสบายๆครับ
แต่ทุกแต่แต่ทุกคนชื่นชมมากเลยนะกับ คุณบอยปกรณ์กับการทำแบบนี้
ผมสบายๆครับผมสบายได้ผมได้ให้ให้ให้คนอื่นก่อนได้ครับ ถ้าถ้าเกิดว่าไม่ได้มีธุระผมไม่เป็นไรผมได้
ห้าทุ่มเที่ยงคืนก็ไหว
ถ้าผมไม่ติดถ้าเกิดพวกพี่อยู่ผมก็อยู่ได้ครับ
โอ้ยเกรงใจครับ
เกรงใจนะ
เออ
ไม่เราจะไปก่อน
ไปก่อนอ่ะตอนนี้คือตอนนี้คือบอยปกรณ์หรือเปล่าที่เราสับอยู่เนี่ย
อ่ะพี่บอยเป็นไง
บอยปกรณ์บอยปกรณ์ครับทำไมฮะ
อ่าเพราะหลายคนสงสัยกันอยู่ว่าเรียกว่านี่คือ
ทำไมทำไมเจอเจอทักผิดบ่อยจัง
จริงไอ้ที่ผมลงไอจีไปใช่ไหมก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงเลยครับ ไม่ได้มีตัวแสดงแทนเลยครับ
จำได้ไหมตอนนั้นเหตุการณ์มันมันเป็นยังไงมวลตรงนั้นน่ะ
เมื่อคืน ก็คือไม่มีอะไรก็คือผมเดินเข้าไปในร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งสมมติว่าอะไรมินิมาร์ทอย่างเงี้ยก็แบบมีน้องสองคนที่เขาออกเวรแล้วเขาก็ต่อคิวซื้อของอยู่ ผมก็แค่ ผมก็แบบประมาณว่าแซวๆเขาบอกว่าออกมาซื้อของเองเหรออะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบอุ๊ยเขาว่าอุ๊ยตอนแรกผมก็นึกว่าอ๋อเขาแบบคงจะบอกว่าเอาบอยปกรณ์แต่เขาเขาก็แบบซุบซิบกันว่าเฮ้ยเฮ้ยอุ๊ยเฮ้ยแล้วเขาก็ถามเพื่อนเขาว่าเฮ้ยมึงคนนี้ใครวะ คนนี้ใครเฮ้ยคนนี้ใช่เปล่าไม่ใช่หรอเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยแบบ หรือน้องเขาอะไรเขาพูดทำนองนี้อะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลยถามเขาทำนองว่า น้องใครหมายถึงคิดว่าเป็นน้องใครอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ยังอุ้ยกันอยู่บอกว่าเฮ้ยไม่ใช่ว่ะอะไรอย่างเงี้ย จนแบบคนที่อยู่ที่เคาน์เตอร์อะเขาก็พูดแทรกขึ้นมาเลยบอกว่า นี่เลยบอยปกรณ์เองบอยปกรณ์ลำไง อันนี้ อันนี้ก็คือหนึ่งดอก ซึ่งผมก็ชินแล้ว ผมก็ผมก็ยิ้มยิ้มแล้วผมก็ เออเสร็จแล้วผมก็คิดว่าโอเคเขาคงรู้แหละว่าเนี่ยคือบอยปกรณ์แต่ว่าพอกลับมาสองคนแรกเนี่ยเขาก็ยังแบบไม่คลายความสงสัยเขาก็บอกว่าเฮ้ยแต่ว่าเป็นคนคนน้องคนไหนวะ น้องคนไหนยังพูดอยู่อะไรอย่างเงี้ย เออ แต่ว่าน้องเขาว่าเด็ก ๆ นิดนึง ผมก็พอจะรู้แหละว่าเอาพอเด็กปุ๊บเนี่ยโอเคมีเรื่อง
เจน
เออ gen gap อะไรประมาณเนี้ยผมก็เลยบอกว่าแล้วทำไมไม่คิดว่าเนี่ย คือพี่เองเนี่ยพี่คือบอยปกรณ์
อ่า
ทำไมไม่คิดอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่า ไม่ใช่หรอก ไม่ใช่ เป็นน้องคนไหนอะไรอย่างนี้
แล้วเราแล้วเราต้องแสดงตัวตนยังไงให้เขาเชื่อว่าเราคือบอยปกรณ์จริง
ผมก็ปล่อยให้เขาคิดต่อไปครับว่าเขาเป็นใครอะไรอย่างเงี้ย
เวลาเขาเลือกได้เราอยากจะไปทักเขาก่อนไหมแบบตอนแรกที่เราทักเขาก่อน
ๆถ้ารู้ว่าถ้ารู้ว่าตอนจบมันเป็นตอนนี้
ไม่เป็นไรผมก็ ได้ผมก็ชอบแซวอะไรอย่างเงี้ยผมก็สนุกสนุกอ่ะเอาจริงๆคือผมผมเริ่มแซวจากที่ว่า
เออ
ผมเห็นอ่ะเขาเป็นใส่ชุดพนักงานแล้วเขามาซื้อของอยู่ ผมก็เลยแซวกับเขาว่าอุ้ยเซเว่นซื้อเซเว่นเหรอผมพูดอย่างนี้ กลายเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เขาแบบเห็นผม
อ่า
ซึ่ง
แล้วเขาก็จำผมผิดครับ
ซึ่งมันไม่ใช่ครั้งแรก แล้วไม่ได้เคลียร์กับพี่ยงหรือยังคะบาส
เขาก็ ก็มีคนจำผมผิดบ่อยครับผมก็เริ่มเริ่มชินแล้วแบบไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสขำๆว่าความจริงแล้วคือไม่ใช่แค่ผมคนเดียว
เออ
อย่างพัดอย่างเงี้ยก็โดนทักเป็นหน่องตลอดอะไรอย่างเงี้ยเออ
ไม่เหมือนกันเลยนะพัดกับน้อง
ใช่ใช่ก็เขาจะโดนทักผิดอะไรอย่างเงี้ยประจำนะ
แสดงว่าเราเราสุดแค่ Gen C Gen C หรือจุดแค่ถึง Gen ห้าไหมหรือว่าถึง Gen หนึ่ง
เออก็ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าคือตอนถามว่า Gen Z รู้จักผมไหมก็ก็มีคุ้นๆรู้จักผมบ้าง เออบางคนก็เคยดูละครผมบ้าง ตอนเขาเด็กๆอะเนาะมีหลายเพราะมีละครหลายเรื่องที่ผมเล่นแล้วเด็กๆดูอะไรเงี้ยก็มีบางบางบางหลายคนรู้จัก หลายคนอาจจะแบบเห็นคุ้นๆหน้า หรือหลายคนก็อาจจะแค่ได้ยินแค่ชื่ออะไรอย่างเงี้ยก็เป็นเรื่องของปกติครับเป็นเรื่องธรรมดาครับ
จะไม่เสียใจ
ไม่เสียใจผมผมเข้าใจมากๆครับผม มันเป็นเรื่องของว่าก็เราแบบเนาะเด็กแต่ละวัยก็ไม่ไม่ไม่เหมือนกัน
แต่การให้สัมภาษณ์ดูเหนื่อยๆกว่าทุกครั้ง ไม่สนุกเหมือนเหมือนทุกครั้ง
อะไรนะฮะ
ดูดูเหนื่อยกว่าทุกครั้งแบบเบื่อหรือเปล่าอะไรเงี้ยทุกครั้งผิดบ่อยๆ
ที่โดนอะไรนะ ที่โดนสัมภาษณ์เรื่องอะไรฮะ
ที่ทักผิดทุกครั้งผิดบ่อยๆเออ
อ๋อเฉยเฉยเฉยๆมากๆเวลาผมรู้สึกสนุกด้วยซ้ำบอกว่าเอาแล้ว แบบมีคอนเทนต์จ้าอะไรประมาณนี้ใช่ผมผมผมเฉยๆจริงๆผมรู้สึกว่า ทักผิดก็ก็เป็นเรื่องปกติอะแต่เขายังเขาจำได้ว่านี่คือแบบชื่อปกรณ์อะ
อ่ะแต่เขาแต่เขาจำได้ว่าเราเป็นดาราท่านหนึ่งใช่ไหม
ชื่อบอยชื่อปกรณ์อะไรอย่างเงี้ย ใช่เขาก็ยังจำได้ใช่ไหมอย่างบางท่านก็จำได้ว่าผมคือพระเอกเก่าอ่ะเราก็ยังโอเค
สะเทือนใจไหมคำว่าพระเอกเก่า
ก็อยากเห็นหน้าคุณแม่คนนั้นเลย
ทำไมอ่ะเขาทำว่าพระเอกเก่า
ไม่มันอันนี้มันเป็นเรื่องอีกอันนึงคือ
เออเออเห็นเห็นอยู่
ใช่ก็คือเป็นเรื่อง <laughs> ดูนี่ต้องมาพูดแบบตอกย้ำตัวเองทำไมเนี่ยก็คือเป็นเรื่องว่าผม เออมีมีคุณแม่เอ้ยมีมีคนลงรูปผมกับน้องไทยวงบัสใช่ไหมซึ่งเป็นน้องไทยวงบัสสมัยที่แบบยังเป็นเด็กๆ แล้วผมมาเจอน้อง แล้วน้องเข้ามาถ่ายกับผมอะไรเงี้ยแล้วก็ประมาณว่าใครสักคนก็จะเป็นคุณแม่หรือใครลงก็ไม่รู้ เสร็จแล้วก็เลยมีน้องๆเป็นแฟนคลับของวงบัสแหละมาคอมเมนต์ถามว่าคนเนี้ยเป็นใคร คนเนี้ยเป็นใครอะไรอย่างเงี้ย ก็มีอีกคนนึงใจดีมาตอบให้ บอกว่า
น่ารัก
เออ ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าเห็นแม่เราอ่ะบอกว่าเป็นพระเอกเก่า
ทุกวันทุกวันนี้ยังเป็นพระเอกอยู่นะ
พี่บอยพี่บอยพี่บอยคิดว่าคำนี้มันจะเกิดขึ้นเร็วขนาดนี้มะ
ผมไม่ไม่ได้ไม่ได้อะไรเลยแว็บแรกก็เลยแบบอืมแม่น้องคือใครนะอยากรู้
อ๋อแค่อยากรู้จัก
อยากรู้จักอะไรอย่างเงี้ย
แต่มันไม่ได้เจ็บปวดอะไรเนาะ
โอ้โหดี
ก็เฉยๆผม
เจ็บตรงเนี้ย
เจ็บปวดตอนนี้แหละ
คือมันความจริงแล้วมันมันมันน่าเป็นแก๊ปถามว่าทุกวันเนี้ย ผมเป็นพระเอกอยู่ไหมก็ยังเป็นอยู่ แต่ว่าโอเคผมอาจจะแบบอยู่มานาน ก็อาจจะเป็นใช้คำใช้ที่แบบเขาก็พูดให้เข้าใจง่าย
เออ
เอกอะ
ก็โอเคไม่ไม่ซีเรียส
ๆใช่ครับผม ถ้าเป็นพระก็กำลังคิดอยู่ว่าถ้าเขาเรียกว่าพระเอกแก่หรือพระเอกเก่าเนี่ยจะเจ็บกว่ากันอะไรอย่างเงี้ยแต่เฉยๆเฉยๆเอาจริงๆผมเฉยๆมากๆเข้าใจทุกอย่าง
เป็นมุกทุกอย่าง
อ่า
ในคำถาม
ใช่ความจริงแค่คนเขาจำเราได้ก็ดีใจแล้วครับ
เมื่อกี้คุณเกรซเขาบอกให้คุณไปเร็วๆเลย
ไปไหน
แต่งงาน
ผมรออเล็กก่อน วันนี้อเล็กไปสัมภาษณ์อีกที่หนึ่งใช่ไหม
อ่า
ทำไมคุณไม่ไปกดดันอเล็กครับ
ผมจะกดดันคุณบอยปกรณ์
ความจริงแล้วเออเรื่องเรื่องเรื่องการแต่งงานผมก็อย่างที่ตอบเคยตอบไปแหละ ผมผมก็ไม่ได้เร่งไม่ได้ว่าดึงอะไรเลย ก็แค่ให้ปล่อยไปตามจังหวะเวลาที่มันจะเกิดขึ้นแค่นั้นเองครับ ส่วนของอเล็กที่ผมพูดว่าเขามีโอกาสผมพูดจริง เพราะว่าเขาดูเป็นคู่ที่แบบ พร้อมแล้ว พร้อมเปิดอะไรอย่างงี้ฮะแล้ว
แต่เราก็พร้อมนะ
แต่งพร้อมกันเหรอ
เออ เราไปพร้อมกัน
ก็อาจจะไม่ขนาดนั้น แต่ว่าก็ผมว่าแล้วแต่คู่ใครพร้อมก็ไปก่อน
โอเคครับ
อ่าโอเคครับ
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่บอย insert ก่อน
ก้อยมาเดิมเรา เราเรียกมา เราเรียกมา